ความสุขเป็นบางอย่างที่ไม่สามารถเก็บไว้เป็นส่วนตัว ถ้าใครบางคนเป็นสุข รับรองว่ายังไงก็ต้องแบ่งเพื่อน <laughs> ต่อให้หวงแหนแล้วรู้สึกถึงความคุณค่าของมันยังไงอะเนาะความสุขเป็นบางสิ่งเลยนะที่ไม่สามารถเก็บเอาไว้เพียงลำพัง <laughs> และดังนั้นเวลาความสุขบางครั้งมันเป็น inner ได้ด้วยเหมือนกันเนาะแต่ต่อให้เราซ่อนเร้นอยู่ในข้างในลึกสุดขนาดไหนเนี่ยเนาะความสุขก็ยังกระจายออกมาได้อยู่ดีถ้ามันเป็นความสุขที่แท้จริงเนาะ ดังนั้นพึงสำรวจตนด้วยว่าถ้าเราบอกว่าเราเป็นสุขดีแต่ชาวบ้านเขาระทมทุกข์เนี่ย <laughs> มันอาจจะต้องรีเช็คแล้วนะว่าเอ๊ะฉันสุขจริงหรือเปล่าอาการหนึ่งของความสุขก็คือความสดชื่นแจ่มใส ความสุขอาจจะซ่อนได้เนาะแต่มันจะออกมาในระดับของกระแสจิต แต่ถ้าเกิดมันเป็นอาการที่เราเรียกว่าความสดชื่นแจ่มใสเชียร์ฟูล แล้วไม่มีใครรู้สึกได้ถึงความสดชื่นแจ่มใสของเรา อันนี้ผิดแน่นอน ดังนั้นบุคลิกภาพของความสุขเนี่ยมันคืออาการที่ปรากฏเป็นความสดชื่นแจ่มใสเนาะดวงตาวิ้งวิ้งเป็นประกายรอยยิ้มเบ่งบานเสียงหัวเราะคิกคักเนี่ยเนาะหรืออาการตื่นตัว alert active พวกเนี้ย มันเป็นพฤติกรรมไงนั้นให้แน่ใจว่าความสุขอันล้ำลึกไม่ได้ถูกซ่อนไว้ภายในก้นบึ้งของหัวใจเนาะท่านพยายามที่จะนำมันอยู่ในชีวิตประจำวันของรูปแบบที่เป็นพฤติกรรมของเราด้วย มันอาจจะไม่ได้ต้องเป็นถ้อยคำก็ได้แต่ว่าแววตาท่าทีสีหน้าเนี่ยเนาะมันบ่งบอกได้ถึงใครสักคนหนึ่งมีความสุข นั้นถ้าให้แน่ใจว่าถ้าเราเป็นสุข สมมุติบางทีเราจะเริ่มไม่แน่ใจเอ๊ะกูเป็นสุขหรือเปล่าเนี่ยนะก็ให้มองดูรอบๆว่าเขาเป็นสุขกับเราไหม ถ้าเกิดแบบรอบๆก็ดูทนทุกข์เหลือเกินเนี่ยก็อาจจะต้องมาสงสัยด้วยเอ๊ะฉันสุขจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะเพราะว่าความสุขเป็นกระแสที่งดงามแล้วมันไม่มีใครปฏิเสธเนาะไม่มีใครแบบอย่า เอาความสุขมาใกล้ฉันอะไรอย่างเงี้ยมันไม่มีใครแบบนั้นนั้นถ้าเราปรารถนาที่จะแสดงความรักด้วยการแบ่งปันความสุขกับใครๆบางทีเราไม่ต้องทำอะไรนอกจากทำให้หัวใจของฉันเป็นสุขก็พอ ขอบคุณครับอยากจะวงกลม รักตัวเอง รักตัวเอง เขาอะรักตัวเอง อ้าวเสร็จเลย <laughs> ไปรักเธอซะงั้นรักตัวเองนี้ใช่ไหมอ๋อรักตัวเองไม่รักตัวเองนะ <laughs> รักตัวเองอะครับผมอยากจะบอกว่ามันเป็นคำที่วันนี้ใช้เยอะมาก แต่โศกนาฏกรรมของเรื่องนี้ก็คือมันเกิดขึ้นตอนที่รู้สึกว่าไม่มีใครรักฉัน ตอนยังมีคนรักเราอยู่รักตัวเองรักตัวเองทั้งวันน่ะตัวเองทางนู้นเนี่ยมันไม่ค่อยมาตัวเองทางนี้หรอกแต่อีวันที่หาใครไม่ได้แล้วเนี่ยโอ้เขาบอกให้กลับมารักตัวเองโอ้สายไปนั้นน่ะ
ตอนนั้นช้ำหนักแล้ว
ใช่อย่าได้รอไม่มีใครเขาเอาแล้วถึงกลับมารักตัวเองครับ รักตัวเองตั้งแต่เดี๋ยวนี้เลย เพราะเป็นเมื่อเรารักตัวเองอย่างถูกต้องเราจะเรียนรู้ศิลปะวิธีเดียวกันที่จะใช้ไปรักผู้คน ดังนั้นปฐมบทแห่งความรัก รักตัวเองก่อน หลังจากนั้นจึงรักผู้อื่นและบทสุดท้ายคือเป็นที่รัก อย่าฝันเพ้อเจ้อว่าใครจะมารักเราโดยที่เธอไม่เคยรักใคร และเธอก็ไม่มีวันรักใครได้จริงๆถ้าเธอแม้กระทั่งรักตัวเองก็ยังไม่ทำ ดังนั้นปฐมบทแห่งความรักเริ่มต้นที่ตัวเรา ตามมาด้วยผู้คนที่อยู่แวดล้อมแล้วที่สุดเราจะกลายเป็นที่รักของพวกเขาอย่างเป็นอัตโนมัตินี่คือกฎของกรรม ไปที่อินเดียครับเล่าเป็นร้อยรอบแต่ก็ชอบเล่าเรื่องนี้ <laughs> ไปเรียนที่อินเดียตอนนั้นแบบว่ามือใหม่หัดขับเลยนะเพิ่งไปเรียนแล้วก็แปลจากภาษาฮินดีเป็นภาษาอังกฤษแปลเข้าหูเป็นภาษาไทย คือเป็นหลายเวอร์ชันเพราะเราฟังไม่ได้ทั้งภาษาฮินดีและภาษาอังกฤษ <laughs> แล้ว senior ที่เป็นโยคีเนาะเขาก็มาแล้วเขาก็นิ่งสงัดในความรักแบบเมื่อกี้เลยนะเหมือนที่พวกเรายืนให้ความรักเต็มไปหมดเลยเนาะ แล้วเขาก็เริ่มต้นคำถามที่ว่า พวกเธอคือทั้งฮอเลยเนาะเป็นพันคนพวกเธอรู้ไหมอ่ะว่าทำไมเธอถึงรักฉัน เราก็ แม่งแปลผิดปะวะคือยังไม่รู้จักกันเลยไอ้บัตเตอร์คนนี้ก็เพิ่งเจอกันแล้วทำไมมันมาถามว่าพวกเธอรู้ไหมว่าทำไมพวกเธอถึงรักฉัน ยังไงยังไม่รู้จักกันแล้วทำไมฉันจะต้องไปรักแกด้วยเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย ก็หลายประเทศนะครับทั่วโลกไปเรียนด้วยกันเนาะมันก็ตอบนู่นตอบนี่ไม่มีใครตอบได้จริงๆหรอกนะทุกคนก็มั่วนะคือแบบจะไปรู้ยังไงว่าทำไมฉันถึงรักเธอก็ยังจริงๆก็เหมือนเราจะไม่รู้สึกว่าเราจะรักเขาด้วยซ้ำก็มันเพิ่งเห็นหน้ากันครั้งแรกอ่ะ แล้วในท้ายที่สุดเขาก็บอกว่าพวกเธอต้องรักฉันแน่ เพราะว่าฉัน รักพวกเธอเหลือเกิน แล้วภายใน2 ชั่วโมงนั้น นับพันคนในห้อง ตกหลุมรักชายผู้นี้ เข้ามาสอนเรื่องปรัชญาของกรรม การส่งมอบความรักเป็นกรรมอันสูงส่ง และไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ที่ผู้ได้รับความรักจะสะท้อนความรักกลับมา แต่สิ่งหนึ่งที่ต้องพึงสังวรและสังเกตตัวเองก็คือถ้าข้าพเจ้ารักใครเหตุใดมันไม่รักเรากลับคืน ไม่เกี่ยวกับเขา เธอปลอม ความรักของเราปลอม attachment อยากครอบครองอยากตักตวงคาดหวังเอาประโยชน์นี่หาเรียกว่าความรักไม่ ดังนั้นเมื่อเธอไม่ได้ส่งมอบความรักเหตุใดความรักจะกลับมาเล่า กรรมแม่นยำอย่างยิ่ง ถ้าเรารักใครจากหัวใจอันจริงแท้ ก็ไม่ได้ต้องประกัน กฎของกรรมจะกำหนดให้มันเป็นอย่างนั้นความรักอันจริงแท้ดุจเดียวกันจะหวนคืน ดังนั้นถ้าเกิดเรารู้สึกว่าเรารักใครแล้วเขาไม่ใยดีไม่สนใจ ตรวจสอบตัวเอง เรารักจริงหรือเปล่าบางทีเราแค่คิดนะเนาะ แต่พฤติกรรมหรือสิ่งที่เรากระทำไม่ได้เป็นไปในวิถีแห่งความรักหรือก็เป็นความรักฉบับที่เราเขียนขึ้นเอง เช่นฉันรักเธอแปลว่าเธอควรจะอยู่กับฉันตลอดเวลา อีกคนนึงก็เขียนเนาะอันนี้ผู้หญิงเขียนฉันรักเธอเนี่ยแปลว่าเธอต้องมีเวลาอยู่กับฉันเสมอนะ <laughs> แต่ผู้ชายก็เขียนฉันน่ะรักเธอฉันก็เลยแบบว่า ปล่อยให้เธอแบบมีปีกที่จะโบยบินรวมฉันด้วย <laughs> คนละฉบับอะเนาะแล้วมาอยู่ด้วยกัน <laughs> คนหนึ่งความรักจะเป็นปาต้องโกเป็นแตงเม อีกคนหนึ่งจะเป็นน้ำตาลที่เราแยกกันคนละเม็ดนะแต่ก็อยู่ในโหลเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นหลายต่อหลายครั้งที่เราพูดถึงความรักแต่มันคนละนิยามคนละฉบับเนาะ แต่ว่าถ้าเกิดมันเป็น spiritual love มันคือความรักที่ไม่มีเงื่อนไข ความงามอันหนึ่งของความรักที่ต้องใส่ใจก็คือไม่มีเว้นวรรค หลายคนใช้ความรักในการจัดการลูกคนที่เรารัก ทำตัวไม่ดีแม่ไม่รัก ตอนเป็นเด็กน่ารักฉันรักเธอเธอดีเหลือเกินแม่ก็จะให้รางวัลอีวันไหนทำตัวไม่ดีไปนอนเองนะวันเนี้ย เว้นวรรควันนี้เว้นวรรค <laughs> ไม่ให้ความรักและลูกทำตัวไม่ดีไปนอนคนเดียวเลยนะไปนอนเองวันนี้ไม่ส่งเข้านอน อย่างนี้เรียกว่าเว้นวรรคของความรัก ความรักที่ถูกเว้นวรรคก็จะเกิดช่องว่างในหัวใจ วันหนึ่งที่ลูกรู้สึกว่าแบบในวันไหนที่ฉันทำตัวไม่ดีแม่ก็จะ ไม่รัก และวันหนึ่งที่เขาสร้างปัญหาในชีวิตตอนเป็นวัยรุ่น <laughs> เขาสับสนวุ่นวายเหลือเกินแต่เขาก็รู้ดีว่าฉันทำตัวแย่แม่ไม่รักหรอก ดังนั้นก็เลยไปหาเพื่อน ที่อื่นเพื่อขอคำแนะนำในยามที่ชีวิตวิกฤต ใครเล่าจะทรมานไปกว่ามารดา ที่ดันเห็นผลว่าช่วงเวลาที่ลูกต้องการเราที่สุดเขาไม่เอาเรา เหตุผลก็เพราะว่าเธอใช้ความรักผิดๆเว้นวรรคกับความรักที่มีต่อลูก เราไม่ได้รักเธอเพราะเธอน่ารัก ฉันรักเธอและจะรักเธอเสมอไป นี่คือความรักที่แท้จริง ดังนั้นถ้าเรายังวางเงื่อนไขว่าเรารักใครไม่รักใครนั่นอย่าได้เรียกมันว่าความรัก นั่นเป็นการลงทุน ลงทุนแล้วก็ต้องรอผลกำไร เอ๊ะลงทุนไปไม่ได้อะไรเลยเว้ยถอนทุนดีกว่าอันนั้นทำธุรกิจ ไม่ใช่การให้ไม่ใช่ความรักที่แท้จริง งั้นลองกลับไปพิจารณาความรักที่เรามีอยู่ในวันนี้มันเป็นรักแท้ไหมหรือเป็นรักที่มีเงื่อนไขหรือรักที่เห็นแก่ตัว ต่างกันอย่างยิ่งกับความรักอันงดงามที่แท้จริง ขอบคุณครับความรักตาที่เปิดอยู่จะไม่โฟกัสสิ่งใดที่อยู่ข้างหน้า เสียงที่คงยังได้ยินจะไม่อยู่ในการรับฟัง master ก็คือเห็นแต่ไม่ได้มอง ต่างเนาะ เห็นคือตาไม่บอดนะเห็นอยู่แล้ว <laughs> ถ้าไม่ปิดตาเนาะแต่ฉันเลือกมองได้ หูถ้าไม่หนวกยังไงก็ได้ยินแต่ฉันเลือกที่จะฟังหรือไม่นี่คืออำนาจของดวงวิญญาณต่อการมีประสาทสัมผัสของร่างกายงั้นฝึกฝนที่เวลาที่เรากลับสู่ภายในตาเราเปิดไว้ก็จริงแต่ไม่ถูกดูดดึงด้วยสิ่งใดที่มองเห็น ฉันไม่จับจ้องมัน หูจะได้ยินเสียงแน่นอนแต่เมื่อถึงจุดหนึ่งเสียงจะอันตรธานไปทั้งหมดนี่รู้ได้ว่าเรากลับเข้าไปสู่ข้างในเรียบร้อยแล้ว เราก็ไม่ต้องเช็คนะเอ๊ะยังได้ยินหรือเปล่าวะลองเหลือบตาดูอีกทีจะเห็นไหมรับรองจะทั้งเห็นและได้ยินอีกรอบหนึ่ง <laughs> จะได้ออกมาใหม่ <laughs> นะครับเพราะฉะนั้นก็ฝึกฝนที่จะอยู่ในความสงบในความหมายที่ว่าฉันกลับเข้าสู่โลกภายใน แล้วโลกทั้งใบจะอันตรธาน โดยไม่ต้องปิดตาหรือไม่ต้องใส่หูฟัง ฝึกฝนครั้งแล้วครั้งเล่าที่เราจะ withdraw หรือ disconnect กับ everything everyone ข้างนอกแล้วกลับคืนสู่สภาวะด้านในที่เป็นความงามของความบริสุทธิ์เป็นความรักเป็นความสงบเป็นบางสิ่งมันอาจเริ่มต้นด้วยความคิดการสร้างความคิดไม่ใช่ปัญหาเนาะ ทิศทางของความคิดต่างหากที่พาเรากระเจิดกระเจิงออกไปถ้าเราสร้างความคิดกลับเข้าสู่ภายในแล้วระลึกถึงตัวตนอันจริงแท้ของฉัน มันจะจบสิ้นความคิดแล้วกลายเป็นความรู้สึกหรือเป็นประสบการณ์ด้านในมันไม่มีตัวตนหรอกมันเป็นสภาวะแล้วมันก็เป็นประสบการณ์ลองอยู่ด้วยกันในคำว่าความสงบ ที่เต็มไปด้วยความสงบสามารถแบบหยุดโลกได้เลยเนาะ คือโลกอึกทึกคึกโครมจะหมุนติ้วขนาดไหนเนี่ยนะถ้าดวงใจของใครบางคนได้พบกับความสงบอันจริงแท้โลกหยุดหมุนเลยเนาะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่หัวใจสัมผัสความรัก โลกที่เหมือนตายไปแล้วก็จะฟื้นคืนมา ดังนั้นความรักกับความสงบเป็นสองสิ่งที่ต้องควบคู่กันไป อย่าได้หยุดจนกลายเป็นเย็นชาแล้วก็ทุกอย่างก็ตายไปในความเงียบของเรา แต่อย่าได้เลิงล่าจนแบบว่าหมุนติ้ว <laughs> เพราะว่ามันไม่ได้รักแล้วนะแต่มันหลงนะที่จะบิ่งพล่านไปเมื่อไหร่ก็ตามที่เราสมดุลของความรักและความสงบ สันติสุขอันจริงแท้ก็จะหวนคืนและโลกอันบริสุทธิ์ก็จะค่อยๆถูกรื้อฟื้นกลับคืนมา แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่ไอ้สิ่งเหล่านี้กลายเป็นบางอย่างที่เติบโตงอกงามในชีวิตของเราปิติและพลัง ก็จะดำรงอยู่ด้วยงั้น7 quality ซึ่งตอนนี้เราพูดแค่5เนาะมันคือเมล็ดพันธุ์ที่อยู่ในตัวเรา ขอบคุณกลุ่มนี้ก่อนครับเราต้องใส่ใจก็คืออย่าได้เอามันไปไว้ปลายทาง แม้กระทั่งแบบสำเร็จก่อนแล้วถึงสุขก็ช้าไปนะ อย่างนี้เขาเรียกการเลื่อนความสุขออกไป ลูกโตก่อนเมียไปเมียทิ้งไปก่อนอะไรเงี้ยค่อยหาความสุขอะไรเงี้ยคือความสุขมันไม่ได้เป็นอะไรที่เราจะต้องสร้างเงื่อนไขว่าเดี๋ยวจะสุข แต่จงมีการระลึกอยู่เสมอว่าความสุขเป็นดั่งลมหายใจ มันอยู่ในทุกก้าวย่างของการใช้ชีวิตของเรา อย่าได้หาเงื่อนไขหรือเหตุผลอะไรว่าเดี๋ยวจะสุขกันเนาะนี่เป็นความเข้าใจผิดเนาะ ดังนั้นต่อให้ไม่สำเร็จก็สุขได้ จะให้สุขได้ไงก็ดูพวกมันสิ อันนี้ก็รอพวกเขาเป็นเทพหรือไงถึงจะสุขก็ไม่ใช่เนาะเราสุขได้แม้กระทั่งท่ามกลางคนที่โฉดชั่ว เราสุขได้แม้ท่ามกลางความยากจนเราสุขได้แม้ยังไม่ประสบความสำเร็จความสุขไม่ได้เกี่ยวกับอะไรเลย เราไปสร้างเงื่อนไขเอง สร้างเงื่อนไขที่เราจะเลื่อนความสุขของเราออกไปแล้วก็อย่างที่บอกโดยที่ชีวิตไร้ซึ่งความสุขจะมีพละกำลังใดเล่า คนที่ทำอะไรได้ด้วยความสุขจะเต็มไปด้วยพลังที่จะขับเคลื่อนไปสู่เป้าหมายของตนดังนั้นอย่าสร้างเงื่อนไขกับความสุขของตัวเองด้วยกันไอ้นั่นไอ้นี่ก่อนแล้วเดี๋ยวถึงจะสุขนะบางคนบอกโอ้เดี๋ยวจบงานแล้วค่อยฉลองอะไรอย่างเงี้ยไม่นะเราควรจะเฉลิมฉลองทุกวัน เนาะอันนี้ไม่ได้หมายถึงการสำเร็จเทเมาเนาะหมายถึงการร่ายรำในหัวใจความสุขหมายถึงการร่ายรำในหัวใจความสุขที่ยิ่งใหญ่คือได้เป็นในธรรมชาติที่แท้จริงของตัวเอง มันแม้กระทั่งความสุขคือวิธีหนึ่งด้วยเนาะที่จะแสดงออกซึ่งความรัก ถ้าเรารักใครสักคน ขอให้ทำอย่างไรที่จะเขาจะได้ร่ายรำในธรรมชาติแห่งความสุขที่เขามี เนาะ ให้นกได้บินให้ปลาได้ว่ายน้ำให้หมาได้เห่า ให้แมวได้ร้องเมียวเมียว ให้มันเป็นอย่างที่มันเป็นนะเนาะแล้วเมื่อเราอนุญาตให้ใครเป็นสุขกับความเป็นตัวของตัวเองนั่นคือรูปหนึ่งของความรักที่เรามอบให้ ความรักที่อนุญาตให้ใครๆได้เป็นอย่างที่เขาเป็นนั่นแหละคือรักที่ให้อิสรภาพอย่างแท้จริงดังนั้นความรักจึงไม่ใช่พันธนาการ ความรักจึงการเป็นการมอบโอกาสหรือให้อนุญาตกับผู้คนได้เป็นอย่างที่เธอเป็นแล้วถ้าเราจะแสดงความรักหรือความปรารถนาดีก็คือขอให้เราได้กลายเป็นส่วน สนับสนุนให้เธอได้เป็นสิ่งที่เธอเป็นได้จริงๆเอาไปตรงความรักไม่มีรูปแบบที่แน่นอนเนาะอย่าได้ฟิกเป็นแบบบะหมี่สำเร็จรูปของคำว่าความรักเนาะเพราะว่าธรรมชาติของมนุษย์แต่ละคนไม่เหมือนกันนิสัยบุคลิกหรือแม้กระทั่งสถานการณ์ในชีวิตของเขาตอนนั้นตอนนี้งั้นรูปแบบของความรักก็สามารถที่จะแบบแปรเปลี่ยนเนาะไม่ได้เปลี่ยนเป็นไม่รักหรอกเนาะแต่หมายถึงว่าในวิธีที่เหมาะสมเพราะฉะนั้นจริงๆรูปของความรักบางครั้งมันอยู่ในความว่าอ่อนโยนเนาะกับใครบางคนในบางครั้งมันอยู่ในความนอบน้อมถ่อมตนบางครั้งมันกลายเป็น respect ให้ความเคารพเนาะและบางครั้งความรักหมายถึงการยืนยันเนาะ ที่จะปฏิเสธบางสิ่งที่จะไม่ให้คนที่เรารักถลำลึกลงไปความรักมันไม่ได้อยู่ในรูปที่แบบยอมเสมอไปเนาะบางครั้งการยืนหยัดยืนยันที่จะกันใครบางคนที่เรารักออกจากบางสิ่งที่เลวร้าย นี่ก็เป็นพลานุภาพของความรักด้วยรู้จักพระแม่กาลีไหม มหากาลีมีศาสตราวุธครบทุกชนิดอสูรปีศาจใดก็ตายสิ้นนะเนาะแต่ว่าใครว่ามหากาลีเยี่ยมยุทธแล้วอ่ะจริงๆต้องไปดูดุลกา เทวีดุรกาก็ศาสตราวุธเพียบเหมือนกัน <laughs> แล้วก็สังหารจอมปีศาจได้ทุกชนิดเหมือนกันเนาะแต่ว่าดุรกาต่างตรงกับกาลีตรงไหนรู้ไหม ใครรู้มั้งเคยได้ยินไหม ไปดูดวงตาของพระแม่ดุรกา ดวงตาของพระแม่ดุรกาเปี่ยมด้วยความรักของมารดา ใครแตะบักกัดใครแตะสาวกของดุรกา ตาย <laughs> มันเป็นความรักถึงขั้นที่ให้การปกป้องไม่ได้หมายถึงเรื่องหยาบๆเนาะแต่หมายถึงความเลวกิเลสใดๆจะแตะต้องผู้เลื่อมใสศรัทธาดุรกาไม่ได้ เพราะว่าพระแม่ดุรกาจะ protect เพราะว่ามีดวงตาแห่งมารดาที่แบบสามารถแบบไม่อนุญาตหรือปล่อยให้ใครแตะต้องคนที่ฉันต้องปกป้องดูแลความรักก็คือ ผู้ที่ให้การปกป้องด้วยดังนั้นในบางครั้งมันไม่ได้อยู่ในรูปที่อ่อนโยนแต่มันอยู่ในรูปที่แข็งแกร่งอย่างยิ่งเพราะมีเพื่อนตอนเรียนคนหนึ่งมดตายมันก็ร้องกรีดกรีด มดดำธรรมดาเนี่ยมันก็โอ้ต้องให้หาคนช่วยเนาะแล้ววันหนึ่งจากกันไปหลายปีหลายสิบปี เจอเธอกำลังเอารองเท้าแตะ ตีตะขาบตายคามือ เหตุผลเดียวก็เพราะว่าเอาลูกนอนอยู่บนพื้น แล้วเจอตะขาบเลื้อยเข้าไปในห้องเธอไม่สนเลย มือเปล่าคว้ารองเท้าแตะแล้วก็กระแทกปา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 กคือ จากผู้หญิงคนหนึ่งแค่มดตายมันก็กรีดจะบ้าตายนะตอนนี้มันใช้แค่รองเท้าแตะนะสังหารสิ่งที่จะทำร้ายบุตรน้อยของตน นี่คือความรักด้วยเช่นกันดังนั้นความรักทำให้เกิดความหาญกล้าความเอาชนะความกลัว ความรักเปลี่ยนแปลงใครบางคนได้เลยเนาะจากสภาวะหนึ่งที่ดูอ่อนแอเปราะบางกลายเป็นกล้าแกร่งแล้วก็แบบเด็ดเดี่ยว ดังนั้นความรักคือพลังที่ยิ่งใหญ่คือพลานุภาพที่นำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงที่สวยงาม ขอจงมีความรักในดวงใจ <laughs> และการเปลี่ยนแปลงก็จะง่ายได้ สิ่งที่จะง่ายๆก็คืออย่าได้ทำเยอะอย่าหาทำ ถ้าอยากจะง่ายอย่าหาทำ คุณสมบัติทั้งหมดที่เรามีอยู่แล้วอะครับไม่ต้องไปหาทำมันเนาะ วิธีที่ง่ายๆคือ being human doing อะตอนนี้ทุกคนแทบจะ human doing เนาะทั้งๆที่จริงๆเราเป็น being เมื่อไหร่ก็ตามที่เราตระหนักหรือ aware ได้จริงๆแล้วว่าเราเป็นใครธรรมชาติของฉันคืออะไร เป็นเลย ไม่ต้องไปวิธีเอ๊ะจะเป็นอย่างนี้ได้ไงไอ้ที่เราพูดทั้งหมดเนี่ยนะเขาไม่ได้ให้ทำนะ เขาให้เป็น ไอ้ที่มันยากก็เพราะไอ้ที่เขียนมันเนี่ยไปหาวิธีทำเพิ่มอีก นั่นแหละเรื่อง จริงๆแล้วเมื่อเราเข้าใจในสติปัญญาอย่างลึกล้ำแล้วเป็นเลย ไม่ต้องกังวลหรอกถูกหรือผิดอะเนาะ เพราะว่ามันเป็นอยู่แล้ว แต่เป็นเพราะว่าเราติดกับอยู่กับการใช้ตรรกะมากเกินไปเราหาเหตุผลเราหาวิธีการวุ่นวายไปหมดจนเราสร้างไอ้สิ่งที่ ทำมาแหละเนาะมันเลยมาบดบังความง่าย เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเป็นน่ะมันง่ายได้ ถ้าใครสักคนหนึ่งจะทำความดีอะเนาะ แล้วมันก็เลยไปหาวิธีเยอะแยะเลยเพื่อจะทำความดี แต่สิ่งที่ง่ายดายกว่าการพยายามทำความดีก็คือเป็นคนดีแล้วไม่ว่าอะไรก็ตามที่เธอทำก็จะเป็นความดี Being หมายถึงการได้มี awareness มี self awareness ที่ถูกต้องระลึกรู้ถึงธรรมชาติอันจริงแท้ที่ฉันเป็น แล้วเป็นเลย แล้วอะไรก็ตามที่เราทำหลังจากที่เราเป็น ก็จะเป็นอันที่เราเป็นนั่นแหละ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราไม่ aware ไม่ตระหนักว่าเราเป็นอะไรแล้วเราแค่ไปวาดหวังฝันหวานจะเป็นไอ้นั่นไอ้นี่ข้างนอกอะเนาะ มันก็เลยมีเรื่องเยอะเหลือเกินที่จะกว่าจะได้เป็น แล้วต่อให้ได้เป็นก็ไม่ยั่งยืนเพราะมันเป็นบนพื้นฐานของการสร้างขึ้นมา มันไม่ได้เป็นธรรมชาติของเรา ดังนั้นการกลับไปสู่ธรรมชาติดั้งเดิมแท้คือสิ่งที่เป็น shortcut เมื่อเราเป็นเราก็ดำรงอยู่อย่างนั้น เมล็ดพันธุ์ที่เราพูดถึงใน7คุณลักษณะทางจิตวิญญาณเนี่ยครับเป็นหัวใจสำคัญเลยเนาะของการเดินทางทางจิตวิญญาณ ไม่ต้องไปหาอะไรเยอะนักหรอก เข้าถึงประสบการณ์ของคุณสมบัติทั้ง7นี้ได้จริง ผลที่ตามมาจะคือคุณธรรม ต้องกำลังพูดถึงวิธีที่จะเป็น inside out เนาะ ในการฝึกตนมันไม่ใช่เรื่องข้างนอกแล้วพยายามจะมาเป็นข้างในได้เนาะ ไม่ว่าเราจะ behave หรือจะ pretend present ยังไงก็ตามข้างนอกอะ บางทีมันก็ไม่ fit function นะ หลายคนพยายามแบบว่าทำตัวเองข้างนอกให้มันดีในวิธีที่ข้างในว่างเปล่า มันจะมีนะโชคดีอะ แบบว่าคุณแม่สอนให้แบ่งปันนะ <laughs> และอีลูกชายคนพี่ก็แบ่งน้องตลอดแบ่งไปด้วยความรู้สึกแย่ๆแบบโอ้ยทำไมฉันต้องแบ่งให้แกด้วยอะไรเงี้ยตอนน้องได้อะไรมาไม่เห็นมันแบ่งฉันเลยแต่ว่าคุณแม่บังคับ ให้มีอะไรก็แบ่งน้องไปโรงเรียนก็แบ่งเพื่อนมีอะไรก็แชร์ริ่งนะ แล้วเด็กคนนี้ก็ทำไปตามนั้น วันหนึ่งเขาก็พบว่าเขาเป็นที่รักของน้องชายเหลือเกิน วันหนึ่งเขาก็รู้สึกว่าเป็นดีมากเลยเพื่อนๆก็โอเค แล้วเขาก็เริ่มตระหนักว่าการให้ช่างงดงาม หลังจากนั้นเด็กคนนี้ก็ให้ตลอดอย่างเป็นธรรมชาติ แต่มันจะมีเด็กบางคนเนาะ ที่ก็ให้และไอ้น้องเวรตะไลก็ไม่เห็นให้อะไรฉันเลย และฉันก็ให้ใครหลายคนที่ทำงานมันก็คดโกงฉันอยู่ดีแล้วในวันหนึ่งเราก็จะเลิกให้ ดังนั้นบางทีมันไม่ form fit function นะ <laughs> เราทำข้างนอกดีมันอาจจะไม่มาฟิตกับข้างในที่ใช่ก็ได้เนาะแต่ถ้ามันเป็น inside out ถ้ามันดีจากข้างใน ถ้าฉันมีความสุขความพอใจกับการเป็นผู้ให้อะเนาะไม่ว่าน้องจะตอบแทนกลับมาหรือไม่ใครจะชื่นชมใครจะรู้ค่าหรือเห็นมันหรือเปล่า ก็ไม่มีความจำเป็นต้องรอ เพราะว่าทันทีที่เราคิดจะให้เราเป็นสุขทันทีที่เราลงมือทำกรรมของการให้จากหัวใจเราเป็นสุขแล้วแล้วเมื่อการกระทำนั้นเสร็จสิ้นกลับบ้านได้ด้วยความสุขไม่ต้องรอผลลัพธ์เลยนะเพราะผลลัพธ์มีปัจจัยอื่นเนาะที่อาจจะทำให้ลงตัวแบบกับเราหรือไม่ลงตัวไม่เป็นอย่างที่เราคิดว่ามันควรจะเป็น ดังนั้นทำดีไม่ได้ต้องเดี๋ยวได้ดีนะ ทำดีดีตั้งแต่ยังไม่ได้ทำนะ ถ้าคิดดี การเป็นคนดีดีตั้งแต่ยังไม่ทำกรรมเลย เพราะว่าในสภาวะที่ยังไม่ลงมือกระทำเนาะ กระแสของการเป็นสิ่งนั้นจะไวเบรตตัวเองออกไป และมันคือมโนกรรม มันแสดงผลแห่งกรรมนั้นอย่างละเอียดอ่อนตั้งแต่แรกแล้ว เพราะฉะนั้นการอยู่ในการฝึกฝนจริงๆต้องบอกว่า medication คือสิ่งสำคัญ การจะมีประสบการณ์กับ7คุณสมบัติเนี้ยอันหนึ่งที่เราต้องทำการฝึกฝนก็คือสมาธิ medication นะครับที่เราจะเข้าไปสู่ความล้ำลึกของประสบการณ์ในจิตใจ แล้วดื่มด่ำแอบสอบจมลงไปในความหมายของความเข้าใจนั้นจนเป็นประสบการณ์มันจะฝังลึกลงไปในจิตใต้สำนึกแล้วมันก็จะ emerge หรือปรากฏฉายโชนออกมาอย่างเป็นอัตโนมัติในวันหนึ่งที่มัน แข็งแกร่งมากพอ นะครับแต่ว่าอีกส่วนหนึ่งที่อยากจะพาเราเดินทางต่อแล้วเนาะนี่เราได้เมล็ดพันธุ์แล้วนะเนี่ยการเดินทางเพิ่งเริ่มต้นนะเนี่ยเพิ่งหาเมล็ดพันธุ์มาได้ <laughs> เมล็ดพันธุ์ที่จริงแท้ในการเดินทางทางจิตวิญญาณตอนนี้ทุกคนได้แล้วเนาะแล้วมันก็ไม่ใช่แค่ <coughs> 1 เม็ดนะที่เราได้มาพูดกันนะเนาะมันมีตั้ง7เนี่ยแต่ผมกำลังให้เห็นวิธีการ เพราะว่าในกระบวนการของการทำให้มันเติบโตมันเหมือนกัน ถ้าคุณรู้วิธีที่จะเพาะหว่านความรักแล้วทำให้มันงอกงามเติบโตออกดอกออกผลได้วันหนึ่งฝึกความรักได้เชี่ยวชาญแล้วก็ไปทดลองกับความสงบหรือไปทดลองกับความสุขต่อแต่ที่ให้เลือกหนึ่งตัวก่อนเพราะว่ามันง่ายกว่าที่จะทำอันที่เราคุ้นเคย ง่ายกว่าที่จะใช้อันที่เรา appreciate หรือชื่นชอบมันในหัวใจ อย่าไปพยายามทำอะไรยากๆก่อนให้เริ่มจากง่ายๆเพราะถ้าเราแบบวาดหวังขั้นเทพแบบโอ้ยทำอันยากสุดเลยเพราะมันดูเจ๋งอ่ะเราจะจบที่ความท้อแท้และเลิกไปก่อนดังนั้นทำอะไรที่ง่ายๆก่อนสั้นๆง่ายๆทำไปทุกวันความสม่ำเสมอต่างหากที่สำคัญ เนาะการไม่ขาดตอนการได้เพาะหว่านมันอยู่ในชีวิตประจำวันของเราทำไมเราถึงให้มีสัญลักษณ์ให้มี symbolic มันเป็น trigger มันเป็นเทคนิค เมื่อก่อนผมใช้ไฟแดง ขับรถบ่อยเจอไฟแดงที่ไหนดีดนิ้วเข้าไปสู่ความสงบ ไฟแดงสบายมากฉันมีเวลาที่จะแบบทำ medication กลับเข้าไปอยู่ในความสงบภายใน หลังๆก็เริ่มเสื้อแดงเยอะเอาเสื้อแดงด้วยที่ไหนเสื้อแดงฉันกลับเข้าสู่ความสงบ มันเป็นวิธีเป็นแค่เทคนิคนะครับไม่ได้ให้ต้องยึดติดกับรูปแบบเนาะแต่ว่าเราต้องหาทำไมต้องหาวิธีเพราะว่าเราลืมบ่อย ถ้าไม่มีทริกเกอร์หรือตัวกระตุ้นที่เราสร้างขึ้นมาเพื่อจะกระตุกเราให้กลับไปสู่ความสงบบางทีเราลืม วันนี้ผมได้วิธีที่ง่ายได้แล้วอยากแบ่งปันไม่ต้องไปหารูปหาภาพไปก็ได้ เจอใครก็ตามก่อนที่จะมีการกระทำก่อนคิดก่อนพูดก่อนทำอะไรก็ตามเนาะให้กลับเข้าไปสู่คุณสมบัติของตัวเองภายใน ฉันคือความรักก่อนที่จะเจอใครปุ๊บเห็นเดินมาแต่ไกลแล้วไม่ต้องรอเขามาถึงเนาะฉันกลายเป็นตัวของความรักก่อนเลยเมื่อเธอมาถึงฉันทักทายด้วยมัทุรสวาจาฉันส่งสายตาของความรักที่แสนหวานฉันมีท่าทีที่อ่อนโยนกับเธอฝึกทุกครั้งที่มีมนุษย์หรือสรรพชีวิตใดปรากฏตัวขึ้นมานี่เป็นแค่ตัวอย่างเนาะบางทีถ้าเกิดเราจะใช้ใบไม้เราคงทำได้บ่อยขึ้นนะหรือว่าถ้าเกิดทุกครั้งที่เราหายใจฉันหายใจเอาความรักอันงดงามเข้าไปและแบ่งปันลมหายใจของความรักออกมาโดยท่าทีดวงตาวิธีคิดคำพูดการกระทำทำยังไงให้มันมีการเตือนตัวเอง เราจะเมนเทนมันไม่ได้ถ้าเราไม่หล่อเลี้ยงมันด้วยวิธีหนึ่งวิธีใด ต้องทำยังไงให้ใจของเราเชื่อมโยงแล้วก็หล่อหลอมอยู่กับไอ้ความรู้สึกนั้นบ่อยๆเพราะว่ากว่าเราจะแบบเป็นคนใจร้ายก้าวร้าวหยาบคายเนี่ยเราก็ฝึกมานานเหมือนกันนะตั้งแต่วัยเยาว์โกรธเล็กโกรธน้อยก็เก็บเบี้ยผสมน้อยมานะเรื่อยๆจนวันนี้ไม่ต้องตั้งท่าแล้วนะใครมาฆ่าโกรธได้ง่ายๆเลยอะไรเงี้ยแต่พอจะรักใครต้องตั้งหลักก่อนนะ <laughs> จะรักมันได้หรือเปล่า ฝึกฝนการฝึกฝนครั้งแล้วครั้งเล่านิสัยก็เริ่มจากการทำซ้ำนั่นเอง จนกลายเป็นบางสิ่งที่ย้ำซ้ำจนกลายเป็นอุปนิสัยที่เราทำอยู่เป็นประจำธรรมชาติอันงดงามก็ต้องระลึกถึงมันด้วยมันเริ่มต้นที่ความคิดนั่นแหละ ถ้าเราไม่คิดถึงมันเลยความสงบ ก็ยากนักที่จะมีโอกาสมานั่งในที่ที่แสนดีแล้วก็รู้สึกได้ถึงความสงบหรือใครเจอใครบางคนที่เขาทรงพลังของความเงียบสงัดแล้วเราก็จะรู้สึกถึงพลังไม่ สร้างมันจากข้างใน ฝึกฝนที่เริ่มต้นจากการคิดถึงมันก่อน แล้วก็วิธีคิดที่เราใคร่ครวญตรึกตรองกันมาแล้วเนาะอย่างน้อยเราเข้าใจแล้วว่าไอ้คำคำนี้ของฉันมันหมายความว่าอย่างไรคราวนี้ขั้นตอนต่อไป ทำยังไงให้เมล็ดพันธุ์ที่กบลงไปในดิน ดีแล้วเนี่ยจะงอกงาม เราต้องนำมันมาสู่การปฏิบัติ อันแรกจะเรียกว่า awareness ก็ได้นะครับ เรามี self awareness คือเราระบุถึงตัวเองไม่ใช่แค่ฉันดวงวิญญาณไม่ใช่ร่างกายฉันเป็นนายของร่างกายไม่พอ ระบุ quality ด้วย ฉันคือชีวิตที่เต็มไปด้วยความสงบกำหนดไว้แบบนี้ด้วยถ้าเราอยากจะฝึกความสงบนะอย่าบอกแค่ว่าฉันคือชีวิตที่เป็นนั่นเป็นนี่หรือไปกำหนดแค่อีบทบาทที่เรากำลังเป็นไม่ บทบาทยังเป็นอะไรเปลือกมากเลยเนาะสิ่งสำคัญกว่าคือ quality ฉันเป็นคุณครูกำหนดด้วยเป็นครูใจดี ฉันเป็นคุณแม่เป็นคุณแม่ที่อ่อนหวาน ฉันเป็นคุณพ่อคุณพ่อที่มีความรับผิดชอบใส่คุณสมบัติเข้าไป แต่อันแรกของเราเนี่ยมันเป็นแค่เมล็ดพันธุ์ดังนั้นผมกำลังจะให้เติมคุณลักษณะที่เราเรียกกันว่าความดีหรือคุณธรรม มันจะนำเข้าไปใกล้การใช้ชีวิตมากขึ้นลองจินตนาการดูซิว่าเมล็ดพันธุ์แห่งความรักจะงอกงามเป็นคุณธรรมใดได้บ้าง ไหนขอฟังหน่อยใครนึกถึงอะไรได้บ้างถ้าเรามีเมล็ดพันธุ์ของความรักอ่ะคุณธรรมความดีที่จะปรากฏในชีวิตของเราได้จะเป็นอะไรได้บ้าง ความซื่อสัตย์ความเมตตา กตัญญู ความเคารพ ครับ ใช่ไปหมดเลยมุทิตาอุเบกขารวมหมดมาจากเมล็ดพันธุ์ของความรัก <laughs> ได้หมดเลยนะไม่มีขอบเขตเลยนะครับมากเท่าที่สติปัญญาจะใคร่ครวญแล้วระลึกได้ เดี๋ยวเราจะค้นหามัน มันเหมือนเป็นต้นไม้อะเมล็ดพันธุ์เนี่ยมันซ่อนอยู่ข้างในเนาะเพราะว่ามันเป็น inner เนาะ แต่เราต้องการให้มันงอกงามมันต้องปรากฏเป็นต้นไม้นะต้องโผล่พ้นดินขึ้นมานะเพราะฉะนั้นดินจะคือรูปลักษณ์เป็นบุคลิกภาพของเรา บุคลิกภาพที่เต็มไปด้วยความนอบน้อมถ่อมตน บุคลิกภาพที่เต็มไปด้วยความอ่อนโยนแล้วก็ละเมียดละไมบุคลิกภาพของความหาญกล้าและก็เด็ดเดี่ยวบุคลิกใดกันที่จะงอกงามจากเมล็ดพันธุ์ในแห่งจิตวิญญาณที่เราได้เลือกเอาไว้